ปิดประตูบ่ใส่ก่อนบัดยามนอนยานสะดุ้ง โอ้ยหลงห้องว่าขโมย พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยผัวอะไรหนีจากบ้านจากว่าสิไปใส่ดอก ขั้นว่าสิขึ้นไปแต่ย่านมันได้นา บ่สมมันสิว่าหักมันอีกแหละพี่น้อง เอาเจ้าไหนก็ได้หนีมาพอแห้งแล้วอำค่าชนีไปตายเอาดาบนาพุละอีแม่แต่ว่าเมื่อนี้แดดมันคือส่งห่อนแห้งแท้ ผักเศร้ามีแห้งอยู่ใต้ห่มใหม่ไงจะเข้าเบิ่งก่อนนะ
เสียงกระพายกระเป๋าหมุน
เศร้ามีแห้งแล้วพลอยจังค่อยสิไปต่อ
พลอยวิตาคนลงลอดลอดเรา โอ้ยเข่าป่าเข่งลอดป่าเป่า มันวิดเข่าสู่ทงนะ
ย่างมาไก่เติบเลย
ไอ้ปอม
เฮ้ย
เจ้าเมื่อยคือเสียงบ่ครับอยู่นี่แหม่
บอกกูบ่เมื่อยกูแข็งเก่งตัว กูแข็งแรงขึ้นยังหนึ่งตัว
แข็งแรง
เออ
แข็งจังไหนอยู่นี่แม่อ้าย
แข็งแรงเศร้านี่ล่ะ
มีคนยางมาจากคนเนี่ยเนาะ
เสียงว่าแม่ครับเห็นบ่ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นแม่เฮามาเศร้าเมียจะเข้าคนบ่เป็นหยังอ้าย
ผู้เดียวแท้ๆตัวนี้ในโคกในป่านี่ก็ได้
สันตัวเขาแรงมาไก่เพราะนั้นเห็นมันอยู่ไหม อีพี่นั่งก็ได้
ครับ เอ้านั่นเด้ไอ้ปอม
ยังต้นไม้ตี
นั่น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 พี่นางแม่ครับพี่นาง
เอ้า
เอ้า เสียง
เอ้า
ปม
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เมียแห้งเมียแห้ง
ยังไง คือมาถือข้างกันแถบัดนี้
เอา
เสียงมันมันสิน้ำมาบ่พันแม่ครับ
ขึ้น
เออ
คือน้ำมาถือกเสียง โอ้ย
เอ้า
ยานบ่มีหมูอยู่
เสียงก็ออกบานมานี่แล้วยางมาเท่าปานนี้แล้วครับพี่นาง
จังว่าสิไปไส วางได้เสียง
ขั้นเรื่องมันเกิดเป็นอย่างสี่แล้วเสียงบ่กล้าอยู่บ้านเฮาดอกครับ
เอออาย
เสียงอยากอายยานคนเมาคนสายานเพิ่นดินท่าควรได้ไหมครับพี่นาง
พี่นางก็อยู่บ่ได้คือกันนั่นล่ะเสียง
ขั้น
เอาได
ขั้นพี่นางสิพา
โอม
สิพาเสียงไปอยู่ไสเปตการเฮ็ดงานตั้งไหนล่ะครับ
โอ้ กูมีพี่น้องบ่สู้ก็ได้
เอาสีซะ เนาะ
อุ้ยไม่ได้หูจักนั่นนี่
เสียงเอาสีซะ
เอาจังไหนครับพี่นาง
จังใดเฮาก็เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วอย่าเอิ้นพี่นางเถอะ เนาะ มันคือไก่กันโพด
เอาของสันติไอ้ปวม
เออมันคือไก่กันโพดไหม
อนุญาตอนุญาต
เนาะพี่เสียง
โอ้ยนอพี่เสียงพะนะ
เจิญพี่นางเถอะมันบ่แม่นแล้วพี่นางผัวกับเมียมันยังน้อยปมเนาะ
อำค่าขั้นว่าจังสัน กับบ่เป็นหยังดอกมื้อนี้ ข่อยนี่ย่านมันคำทางเฮาสิไปหาสมัครการสมัครงานบ่ได้มื้อนี้เฮามาฝ่าว ออกเดินทางดีกว่าเนาะอำค่าเนาะ
สิไปทางใดล่ะหูจุดหมายปลายทางเอาติพี่เสียง
ไอ้ปวมไปใส่เฮ้ยไอ้ปวมจังสิได้การที่งานเฮ็ดไม่อ้าย
กับไปมองเป็นแฟนอยู่นี่แหละกูนี่ล่ะมันอยู่ในป่ากูหลุดเป็นวิววิวจังไงล่ะ
ยังว่ามันนั่งอยู่ผู้เดียวนี่บ่มีคนผ่านมาจากคน
ป่ากับป่าดงดิบซ้ำกูย่านผีเพจหลอกกู
ภาษนาพี่เสียงฝ่าไปน้ำที่คำทางเนาะ
ไปปัทมาปะ
ไปหาเหตุการณ์เหตุงานไปหาตายดาบนาพุ่นละเนาะ
โอ้ยพี่เสียงพี่นางเดินน้ำหน้า เสียงเป็นผู้น้ำหลังยังกะลงลายเดียวบ่เกี่ยวน้ำทางบ้าน
เพิ่นเคยเป็นหัวหน้าเต้าเพิ่นก็ต้องเดินน้ำหนา
หรือหมออาจารย์ผู้เป็นอายไปตามไล่คนเล่เหลี่ยม พ่อแม่เอ้ยวิมานมาเทียมเทียมแต่เสียงเลียนอ่านบ่หูมาเป็นสู่คู่พี่นา
อีหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิดให้จัง
ง
เมียน
ไหนล่ะ
ปิดไปแล้วเว้ามามาหยังเก่า
มาคือป่าลอยเข้าสู่คาง พี่นางผู้เอาไส้ดักเต้นตำง่าจังเห็นคักว่าไส้เพิ่นดักไว้ แต่ว่าในตอนนี้ยังเมามัวบ่หูมือ พ่อแม่เอ้ยป้าลูกไก่ ในมือเสีย
ยาก
บางคนเชื่อให้ตำต้อย
กลางป่าน่ากลัว
บางคนปล่อยหอดแสงน้ำ
ทางหัวมันต่อพี่เสี่ยงบ่ได้มาหาข้าวเฮากินดอก
นี่นอ
ย้อนมักสภาพมันสละ
กะสัน เข้าไปยางไปทางทิศใต้พี่น้องพี่น้อยน้ออ่ำค่าเนาะ
มาไปพี่นั่งอยู่
ไปโปมป้า
วาสนาเสี่ยง
ปะ พี่นั่งป้าอ๋อกูเห็นเอิญโตดก็เป็นปะ
ค่อยไป
ไปมองแจ้งกูดี เฮ้ยน่ากลัว
ผู้ฟังเอ๋ย ด้วยแรงแห่งความรัก อุปสรรคก็ต้องสู่ก็รู้อยู่ว่ามันผิด ในหัวใจก็ยังคิดว่าพี่ชายบ่ลวงหล่อ ขอวอนอเทวาเจ้า ให้พี่ชายอย่าหมายเอิน คำสัญญาที่ให้ไว้ทางน้องบ่ลืม สาวป่านี้ คิดน้ำผู้บ่าวแล้วเข้าแล้วน้ำว่าสิมาขอพี่น้องเอ๋ย เป็นจังใดเนาะสิลองจ่าต่อผู้ฟังบังดูเจ้ามวนม้วนกับสาวป่านี้ในฉากนี้
โดนประมาณนานใด หลายเดือนก็เลยผ่าน พี่น้อง เอ้ย การทำนาไอว่าเสสิ้นสู่อัน ฉันผู้แม่คิดกะสันอยู่บ่แล้วน้ำลูกแม่ยังเป็นสาว ตกถึงก้าวสิมีแฟนได้คู่ของมานอนซ้อน มาอ่อนซ้อนตอนนี้ใครว่าจีแต่ลูกแม่ ป่านนี้เอ้ยลูกเจ้าให้ฟังเจ้าว่าแม่จ้า เอ้ยลูกคำเอ้ย ลูกแม่เอ้ย การทำหน้าเกี่ยวเขาสมบูรณ์ดีถูกสิ่งอย่าง แต่ใจแม่นี่นะ มันละเป็นจางปางกินบ่ได้นอนบ่ได้คิดน้ำเจ้าผู้ลูกสาวเสน่ห์เจ้าเนี่ย
คิดน้ำเรื่องหยังล่ะแม่
โอ้ยจักแล้ว แม่ละอ่อนซ่อนเงินเฮาละมีแต่ผู้หญิงหาผู้ชายสิมาทำการทำงานซอยบ่มีขนาดแม่เฒ่าๆก็ยังได้ไปเกี่ยวเข่าซอยลูกจนแล้ว
เว้าอยู่นี่
อีหลาเป็นห่วง
ที่แม่อยากได้ลูกเขยกับว่าโลด
เอากะธรรมดาเนาะคนเฒ่าใจเบาคือบักนุนตัว คิดน้ำลูกยานนั่นนะลูกนั่นนะบ่มีอยู่มีกินบ่ได้เป็นฟังเป็นฟ้า หมายตาไว้กะ คิดเบิ่งเอาเด้อลูกเด้อผู้ที่เขาที่มารับเลี้ยงเฮาได้ มื้อนี้เห็นแต่งตัวแต่เศร้าๆสิพากันไปไสละแม่ว่าสิไปจังหันในมื้อนี้
สิไปหาลูกเขยให้แม่นั่นล่ะ
วาย
แม่ แม่บ่คิดได้บ่แม่ว่าตอนนี้ไอ้เสี่ยงน่ะเฮาไว้น่ะเขาหน้าไปแล้ว
เอ
ว่าสิมาสู่ขอสู่ปานี้ได้แม่คือบ่เห็นมาซั่นดอกปานี้ว่าน่ะนะ
อ แม่ได้ยินอีหลาสุดปานี่บอกให้แม่ฟัง แต่ว่าเป็นห่วงกับห่วงใดได้ลูกแต่แม่บ่อยากให้ไปสันเด้แม่ได้ยินข่าวจอบร้อยไปอยู่ได้อีปูดนั่น
ห่วยแม่มันไปดีมาดีขอยว่าขอยอยากไปเบิ้งสะได เราสัญญาไว้ว่าเขาน้ำแล้วแล้วสิมาขอน้องเฮาสะไดคือบ่เห็นเล่าสะไดอยู่นี่
ฮะ เดี๋ยวนี้เว่ากับน้องสิไปเบิ้งสันบ่เดี๋ยวนี้ว่าเขาอยู่จังใดกินจังไดแต่มือกระบุญกฐินพุ่นแม่นบ่
ว่าสิไปเบิ้งซะแล้ว เออแต่พูดบ่เห็นหน้ามาจักเทีย
สงสัยฉันได้แม่
ไม่ เออ
ตั้งแต่อันใหญ่อำค่าลากแขนไปตั้งเมื่อนั้นว่าได้ยินข่าวจ้าเจือบ่เคยส่งข่าวส่งข่าวเลย
เออ แม่ก็บ่เคยเห็นปกติเดินสวนกับแม่ไปหน้าสุมือ
บ่เห็นจักเทื่อเลยติแม่
เอาปูดเอ้ย
จังไดแม่ว่าจังได
ขั้นอยากหามแม่ก็หามอยากหามอยู่ดอก
เออ
แต่ว่าไปดีมาดีคือปูดว่าแม่ก็บ่ว่า
ขันบ่ไปมันมาแล้วตัวแม่
เออเบิ้งน้องเบิ้งนุ่งเด้อมันสวยแม่สิไปจังหัน
เออไปจะไปวัดไปว่าติแม่
เออไปละไปจังหันกับแม่เร็ว
มันก็บ่ไปเบิ่งมันบ่สวงใจเด้ข่อยว่า
เออไปไปลูกไปเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
น้องมันขึ้นหลายนึง เออ
เออมาเอาข้าวผูกขึ้นเหล้าไว้ให้แม่แม่พระท่านข้าวผูกขึ้นเหล้าไปลาไปไป
ไป
ว่าจังไหนป่านนี้
อีแม่เฮาก็ไปวัดเลยเรื่อยๆเฮามาพากันไปเถอะป้า
เยัยน่ะสินั่ไปถามไปเค้นข้อเอาคักๆเลยว่าเป็นหยัง ไป
ไปล่ะไปเตรียมเอาของเบียนของไปเฮ้า ไปเบิ้ง
ฟังนิทานพวมคอน อย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนตอนใกล้บอนเสียกราน ใกล้ถึงบอลสำคัญไผสิเป็นผู้ลาย มาให้มางเป้าเจ้าของ กตัญญูกตเวทีนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไผเป็นผู้ ปฏิบัติ รักษาศีลตามของวัดพุทธองค์เพิ่นทรงยอง
ดีแล้วล่ะน้องลา
ไผจององผู้ทำชั่ว ลองลืมตัวได้คิดอ่าน เป็นคือจังในนิทานเรื่องนี้ สิดีลาย บอลจังได้ นี่นอ มาไปเถอะยายปะ
โอ้ยเด้ชายโอ้ยเด้ชายเว่าเรื่องใจขันบ่มีไผห้ามพอจะตักไปยิงให้นอนกิ่งข้าที่คนไม่มีผูกมันพอได้ยินต่อความหักน้องทุกสิ่งหวังเหตุมันเสียเงินคำถูกลงสิบล้อย่อมาให้สมใจแลกเปลี่ยนมาเคยค้าขัดเกลือยังมันดังวางน้องชังดีกว่าเขารัก น้องชังดีกว่าเขารักภูมิใจจริงนักไม่เห็นควงกันมา จูจีคุยกันตนามันปวดอุราแทบจะบ้าจริงๆอยากร้องให้ดังก้องหูให้โลกได้รู้ว่าคนอื่นเขาชี้เห็นเขาสมอยอ่อยอิงโมโหจริงๆอยากจะฆ่าเขาตายมองเราเหมือนเศษกระดาษเขาจึงบังอาจทำลายลงไป อยากเอามีดกรีดดูหัวใจไอ้ว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดงหรือเขาแกล้งเขาแสดงจัญญาตัดหน้าคนโง่หรือเขาแกล้งเขาแสดงจัญญาตัดหน้าคนโง่โตมันคนปะโกเงินใส่บลาเขินและอายใจร้ายนะเธอเขินและอายใจร้ายนะเธอเมื่อฉันเออเธอก็ควงกันมาลืมสัจจามันช้ำมันชอกมันคนเอาหอกเสียฟังกลางใจท่านมองใหม่สังวลิงเห็นใจนางทุนไว้เพียงมองข้าถนอมบ่ให้ใจเจ้าคุณมัวคุณอวดตัวหรือน้องสัวแน่ใดคุณอวดตัวหรือน้องสัวแน่ใดสังกับใจทำลงบ่จงเลยทำได้บ่จงเลยทำได้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ผู้ฟังเอ๋ย นี่แหละเนาะเพิ่นว่า อำนาจรักกามารมณ์เฮ็ดให้คนหลงสนอลละเวงจนขั้วแตก แหกกลางใจบักจานเทาล่องเว้าสู่ผู้ฟัง ฉากนี้ หันมาจ่าถึงกรรม ไอจานที่ออกเอ่ยเคยว่าจากกับผู้เว้าสิจ๋าต้านว่าจังใดมวนม้วนกับอาจารย์ฉากนี้ครับ
กินสุราจนป่วงบา คิดฮอดสาวอำคา เมียอายมาไล หา โอ้ย เมียอายสร้างมาทำ เฮ็ดให้พี่นี่มอยและต้มนั่นอยู่ผู้เดียวเด้น้อง พี่น้องเอ้ย อำค่าเมียสุดที่รักของข่อย ก็ได้หนีไป ย้อนข่อยมันบ่ดี แต่ละมือแต่ละวันเนี่ยบ่เฮ็ดหยังกินแต่เหล้า ซาหมูเด็กหน่อย โอ้ย จากแม่ไปได้เบิดบ้านหลังเนี่ย แม่มันตายเลยเป็นหยังเราเนี่ย เอามันจดหมายหน่อยผู้ใดมาว่างอยู่นี่
จาน
อย่างเจ็ด
จานเอ้ยจาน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 
เอา ยกเหล่ามูด้วยนี่
ฮะ
ยกเหล่ามูด้วย
เรายัง
เรายังกินรถไปยังนี่
ป้า
มันจดหมายผู้ใดเนี่ย
บุ ย ปาด
ปาดยัง
หง
โห
ตี อุ้ยยี่ห้อเราไหม ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเหรอเนี่ย เอ้าสามัคคีหลังหงแถว สุดท้ายกับหมูปลาเขา
ได้กินเหล้าไม่ได้ไหนบ่มา
ฮะ
บ่มากินเหล้าเป็นหมู่กูเนี่ยฮะ
กินเหล้าเป็นหมู
เออ
อุ้ยเมาเหล้าตีเดียวเนี่ย
เดี๋ยวจดหมายหน่อยผู้ใดด้วยเนี่ย
เมาเหล้าตี
เมาด้วย
นี่ละผู้ซื่อสัตย์นะ
โอ้ยเราจ๋าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนานอย่าด่วนใจดำทำลำคาญ กูสิแต่งงานกับมึงกันแล้วจ๋า กินเหล้าเป็นมุกว่ากูแต่งงานกับ
โอ้ย ลุก อะไร เราจ๋าเรายังอีก
กินแม่ กินแม่ตายไปแล้วยังดำแล้ว
ขั้นกินเหล้ามาแล้วก็เราจ๋าเราจ๋าโลด
เมาแล้วกูก็นอนยัง
จาน เอาเนี่ยกูละลืม
จดหมายผู้ใด
แม่นปล่อยมันบินเลขดิ
โอ้
แม่นบินเลขหรือมี
เอาเอา
แม่นบิน แต่เอานี่ปาดมาเปลี่ยนแห้งแท้ ภาษา แบบเนี่ย เอากับน้องซื้อภาษา
เอาเอากูคืนด้วย
จาน จานตั้งสติตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆหูจักอยู่ดอกมันเป็นเรื่องที่ทำใจยาก
กูกินหอดเมียกูแม่ คิดหอดสามข้าแม่
อ่านจด เดี๋ยวไม่ยังไงไม่ยังไม่ยัง
อ่านบอก
เอ้า พามึงเอ้ยมันเป็นบินค่าเลขมันบินค่าน้ำมันบินค่าไฟ
ยืน
เดี๋ยวตั้งใจ
จดหมายผู้ใด
ถึง ถึงพี่จานที่เคารพ และรักสุดชีวิต ลายมือนี่นี่ต้องลายมือบักเสียงแท้ๆ
ในมือบักเสียง เอาบักเสียงก็เขียนจดหมายไปหาอาจารย์ละจืน
มันเขียนจดหมายถิ่มไว้เพื่ออย่างเอาอ่านเบิ่งลูกตาบ่ดี
น้องมันบ่อยู่บ้านไหม
ตาบ่ดีกูขาของแต่น้อย
เอา บักเสียงมันคือว่าจังสี่จืน มันคือว่ามันที่ไปอยู่กับพี่นางมันมันแม่นมากูอ่านผิดบ่นี่
ตั้งใจอ่านดีๆ
โอ้ย
ตั้งใจอย่าให้
โอ้ยเห็นจดหมายลายมือน้อง น้ำตาน้องไหล
อย่าร้องไห้
เสียงเอ่ยเสียงเจ้าสั่งทำ เอาพี่นางไปห่วมสอนนอนรวมความเตียงคำเอ่ย มันเอาพี่นางไปเป็นเมียอีหลีจืนมันเป็นคำคือจังคนเขาว่า พอปานฟ้า อาเปีย
ตะลิตวนสัตว์
ลงวางกลางใจ
ตะลิตวนให้
เหตุจังใดนอเอา หรือว่าเวเล นกกำ
จาน
มันเฮ็ดดี
สั่งมันเถอะจังใด
จืน
ใหญ่เด็กสิอยู่ ข้างจาดบนหนีไปไหนใส่ดอก
ย้อนจานบ่ดีบ่จืน
มึงดีเบิดสุยาง
ดีเกินไปมันเลยบ่เอามันเลยบ่หัก
เสียอย่างเดียว
เสียอย่าง
มึงยันเนี่ย
เม่นความมึงอยู่ยันเมียน่ะเขาก็ว่ายันเมียมันได้ดี
ไอ้เจิ้
เอี่ยมข้านผสมมึงดอกไว้ไปรวด
น
กูก็หักมันคือเก่าแหละจืน
ไอ้บุญวายสุที่มีคนอยู่บ้านบ่เอิญมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากมา
มันต้องเงียบแท้
เสียงไฟบ่ดิ
ไอ้เสียง เจิน
เสียงผู้ใดมาจืน
เฮ้อเฮ้อ
พี่จาน
คือว่างวดชนงวดพ้วนคาเลคือว่างวดชนหัว
พากันอยู่เฮียนบ่ เอา
เขาไปเบิ่งดูเอ้ย
เป็นอย่างเฮียนคือเงียบพากันเฮ็ดอย่างเฮียนจะมาเงียบคักเงียบแน่แท้
ตาย มาอย่างเมื่อเนาะ อันแขกไปไทยมากกระไดมือหมดตูสวกตูเสาปะ
ไอ้เจิน
อุ้ย แป๊ด หากินเอ้ย
สุดรีพร
แป๊ดมันคือปลาดุกอุยใช่ปะไงนะ เอ้ยปานี้สุริพร บังออนอัมพร กินแล้วก็นอน
โอ้ยไอ้จืนก็ได้เนาะ
ไอ้จืนก็ได้ยังมีอารมณ์ขันอยู่
สุมาอย่าง
เอา ก็มาหาไอ้เสียง ก็มาถามข่าวไอ้จานตัวเนาะ
แม่นผู้ใดมาละจืน
ถามข้าวเลี้ยงอย่างสุมาอย่างมาอย่างมาอย่างมาตูที่งาดอยู่นี่
เจือน
บ่รับแขกดอกบ่นี้กูอารมณ์บ่ดี
เอาคือว่าจังซั่น
ไอ้เจือน
ว่างไหนล่ะ
ถาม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 
ปานนี้ก็มาตามนัดตัวไอ้เจือน
ตามนัด
แมน พี่เสียงมาเส พี่จานกับพี่น้ำไปขอสุปานี้แม่เอ้ยก็เลยมาสันว่ามีเรื่องหยังเกิดขึ้นสันดอก
โอ้ยกูหังว่าตัว ตาสิเป็นเบื้องซ้ายใหญ่มาใส่ทางขวา คนหัวลุกคนหัวลุก
เสียงว่าลูกก็ยังไอ้เจนเดี๋ยวนี้
เอาก็จังว่า ล่ะเอ้ย อันนัดกันว่าตี
แมน
แมน
แล้วเขาแล้วน้ำที่บอกพี่จานไปขอ
แมน
แต่ว่าตอนนี้นะ มาดามหัวใจถามกันเอาถามกันเอา
ไอ้เสียงไปใส่เฮียนคือเงียบแต่ไอ้
เอ้า
พี่
ป่านนี้
เจิ้น
จาน
เป็นยังไงมาจังไดล่ะล่ะ
พี่จานไปอยากกินเหล้าเมาแต่พี่
โอ้ยกินเหล้าเมาสิแล้วเมียทิ่มไป เมียนบ่
แล้วแล้วพี่ยมข้ากับพี่เสียงไปใส่แต่พี่จาน
มันหนีไปอยู่น้ำกันแล้วบักเสี่ยงกัน
ฮะ อีนี่ดีไอ้เจิ้น
ไม่อยากพาก
มันหนีไปอยู่น้ำกันสองคนแล้วซุ่มซัวสองคน
แสดงว่าพี่เสียงตัวสุปานี้ตัวสนะ
สุปาดี สิเว้าสู่ฟังละ
ว่ามาด้วยจืน
จอสิเว้าสู่ฟัง ตะลิตวนบักจ๋าล่ะเอ้ย เอี่ยมขา ลักเล่นกันกับอ่าว ฆ่ากันจือหรือกับจังหวัดตอนนี้หนีตามกันไปแล้ว กินเหล้าเมาเจ็ดมือแปดมือใกล้ที่ตายแล้วเขาบ่กินป่านี้เอ้ยจากสิว่าความไหน
พี่จาน
นั่นให้ปานี้
จะไปคิดมากหลายพี่จาน
บ่คิดมากก็บ่ได้ดอกละ
เพียกินแล้วเพียไปคิดมากเลยอีหยังสุปานี่สิปลอบใจน้อยจืนเนาะ
ปลอบใจ
มาว่าคือแถวบ้านนี้
เอา
ปลอบใจแบบใดล่ะปานี้
บ่มีคนดูแลกับสุปานี่ก็สิดูแลตัวไอ้จืน
อายดีสมปานี้บ่ล่ะอายก็ขี้เหล้าขี้ยาแท้
ก็เศร้ากินสันตัวพี่จาน
เฮ้ย
เฮ้ยจาน มันดีละตัว ป่านี่เขาว่าจังสัน มันซัวไก่มันซัวไปบักมันซัว
เมียละไอ้จืน
อีซัวไก่มันซัวไป จานเป็นคนดีป่านี่ก็เป็นคนดี คบหาดูใจกันบ่ต้องเอากันก้อนกระไดคบหากันคุยกันไปก้อนกระได
เอาแม่เพนสิบวาหรือ
ฮะ
แม่เพนสิบวาหรือ
บ่ว่าบ่ว่า คันเอี้ยบ่ว่าอีแม่ก็บ่ว่า
จังสั้น อายขอให้ปานี่นะมาดูแลหัวใจของอายจานได้ปานี่เด้อ
นี่กูดามใจเนาะว่าจังไหนล่ะป่านี้
บ่เป็นหรอกพี่จาน
บาด กูบ่น่าห้องไห้เลยกูได้เมียใหม่งามกว่าเมียเก่า
เอา อัปปาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยศ
ฮะ
นี่
เออโอ้
ให้กูเตะจากบาทแน่ ปอบเอ้ย
โอ้ย
ให้วื้อวื้ออยู่จังไหนแล้ว
ยังสิล่ะคนดีมือหนึ่งมันก็ต้องได้ดีเว้ย สร้างแม่มันเอี่ยมค่าปล่อยมันตาย
เมียน
บินหนีไปโลกอื่นก็ได้กูบ่งึดมันเลย
นี่แหละเขาว่า
ว่าอย่างไรจืน
กรรมมีแต่บุญบัง
บ่แมน
ไม่อยาก
เจ้าเว้าผิดเนี่ยไอ้จืน
พี่บังได้จัง
บุญมีแต่กำบัง
แมน
บุญมีแต่กรรมบังนั่นแหละมันผิดอ่ะ
เอา
ไม่กรรมมีบุญมาบังหันแหม่ เออกรรมชีดีกว่ากรรมตดกรรมตดดีกว่ากรรมชีกูต้องเรียกเอากรรมตดดีกว่ากรรมชี
เอาเป็นหยังล่ะ
เอา
คือสิกำตด
กรรมชีแปดมือ กรรมตดบ่แปดมือสีข้าล่าง
นี่แหละพี่
เอาแม่นความละวานั่นล่ะ
นี่แหละพี่จาน
ครับ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะถือว่าฝันไปเนาะพี่จานเนาะ
แม่นละปานนี้
เจ้าก็เจ็บข้อยก็เจ็บเข้ามาดูแลหัวใจกันนะพี่จานเนาะ
เอาซะเนาะ
มันคือซีรีส์เกาหลีอีพีแปดแต่
สิละเขาว่าคนดีเฮ็ดดีจังไดก็ได้ดีหรอกจืน
อือ แมนบ่
แม่น
เบื้องดูบางหันไห้ซาไห้ซ่าจากกันแล้วจ้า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 
เอาเด็กผู้สาวไหมเนาะ
ยิบซี่ยิบซี่ปะนะ
ได้เศร้าเมาทันที
พี่จืนได้แม่นสอนคือรอย
อืม
เลย
จืนเจ้าก็ได้เนาะ
ไอ้จังสี่ล่ะขาดซีเมนคูขาดซีเมนทิมปัดมาสลับคูปะซีรีส์แท้ เห็นจานมีความสุขแต่ว่าในใจไม่สิเก็บกะซางคอยเลี้ยนลูกกันไปคอยดามใจกันไป มันก็สิดีไปเรื่อยๆดอกล่ะเอ้ยต่างคนต่างเจ็บเนาะกูก็เจ็บคือกัน
เจ็บยังไงจืน
เจ็บยังไรเจน
ฮะ
เจ็บยัง
เจ็บยัง
เจ็บปวดฉี่
โอ้ยเอาอีกทั่วไอ้เจน
จ้าเหรอ
จังสั้นน่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่